แล้วตอนนี้อย่างที่ครูบอกค่ะบริษัทนพเก้าไม่ได้ให้คุณนำเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านมาลงทุนคุณมีเงิน300 บาทคุณก็เข้ามาในบ้านนพเก้าได้แล้วแถมคุณได้เงินคืนด้วยนะคะ300 บาทเงื่อนไขเป็นยังไงไม่ต้องถามครูถามพี่น้องนพเก้าได้ทุกคนนะคะมีเงิน300 บาท มาลงทุนกับนพเก้าได้เลยคุณอาจจะจับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเหมือนใครหลายๆคนแต่เงิน300 บาทของคุณเราไม่เอาบริษัทเราไม่เอาเงินคุณแม้แต่บาทเดียวนะคะตามเงื่อนไขแล้วสุดท้ายคุณจะได้เงินคุณคืนนะคะอันนี้ถ้าคุณอยากรู้นะคะรายละเอียดถามพี่น้องนพเก้าได้ทุกคนเลยรีบๆนะคะเพราะโปรทุกโปรของบ้านนพเก้าจะหมดภายในวันที่14 กุมภาพันธ์ นะคะโปรทุกโปรของนพเก้าจะหมดภายในวันที่14 กุมภาพันธ์นะคะวันที่15 กุมภาพันธ์โปรใหม่อาจจะเหมือนเดิมหรือต่างไปจากเดิมหรือดีกว่าเดิมหรืออะไรก็ตามอันนี้เราบอกไม่ได้นะคะแต่เราจะบอกแค่ว่า14 กุมภาพันธ์นี้นะคะใครอยากได้นะคะเรทเดิมราคาเดิมนะคะ ชาสมุนไพรนพเก้าใครอยากซื้อตอนนี้ราคากล่องละ300นะคะแต่ถ้าวันที่15 กุมภาพันธ์ไปแล้วประกาศทั่วโลกเลยนะคะว่าสมุนไพรขึ้นกล่องละ350 บาททั่วโลกนะ